วันนี้ก็ เข้าเขตสงกรานต์ ตามกำหนดวันที่ราชการว่า ราชการท่านให้13 14 15แต่ก่อนนู้น เมื่อเรา เริ่ม จัดปีศักราช ก่อน ประมาณ 2480 80ไม่ใช่80 8หลัง เรียกก่อนปี83 2483เราก็นับสงกรานต์กัน นับปีใหม่กันนั่นแหละสงกรานต์เนี่ย นับปีใหม่กัน แบบอยุธยาแบบ ไปทางนู้น ก็ ประมาณเดือนมีนาสิ้นเดือนมีนาก็ ถือขึ้นปีใหม่กัน1 เมษา ต่อมา ไม่รู้ บ้านเมืองมันเริ่มพัฒนาฝรั่งเข้ามาเยอะ เราก็เริ่มรู้จักฝรั่งดูกลัวฝรั่งจะหาว่าเรา โง่ประมาณเนี้ย เขาก็เลยเอา แบบฝรั่ง ขึ้นปีใหม่ หลังจาก 2483 ขึ้นมาเนี่ยนับ ปีใหม่กันเดือนมกรา นับมกรา1 มกราเป็นขึ้นปีใหม่แบบฝรั่ง แต่ว่า ปีใหม่แบบปีนักษัตรเราก็ยังนับตามฤกษ์ ที่ว่าฤกษ์คือเวลาที่พระอาทิตย์ย้าย ราศี จากราศีเมนราศีมีน ราศีมีนก็คือมีนาคมนั่นแหละมาเข้าสู่ราศีเมษ แล้ว ไอ้คนที่จะรู้เรื่องพวกนี้เขาก็ต้องคำนวณดวงดาว คำนวณดวงดาวว่าดาว โคจรไปทางไหนอย่างไร ในวิถี โคจร ก็นับปีด้วยพระอาทิตย์ เหมือนกันกับพวกฝรั่งนั่นแหละ ฝรั่งเขานับเข้ามกรา ของเรานับเข้า เดือนมีนาเมษาใช่ไหมเข้าเมษา ปีนี้ ตามวิถีนับ ปีนักษัตรนะ ก็จะพระอาทิตย์จะเข้าสู่ ราศีเมษ จริงๆก็คือวันที่14ปีนี้นะเข้าวันที่14เวลา 9:52 นาที แล้วก็12วินาที เขาก็ใช้เดี๋ยวนี้เขาใช้คอมพิวเตอร์คำนวณนะ ไม่ได้คิดเลขแบบสมัยก่อนหรอกสมัยก่อนนี่โหนั่งบวกลบคูณหารกันเยอะยาวเลย เสร็จแล้วพอ กำหนด ว่าพระอาทิตย์เข้าสู่ราศีเมษ พอเข้ามาเสร็จแล้ว ก็จะ นับศกใหม่ จริงๆนับศกใหม่ปีใหม่แบบปีนักษัตรคำว่านักษัตรก็คือรู้จักนักษัตรใช่ปะ แปลว่าสัตว์ทั้งหลายสัตว์ทั้งหลาย <laughs> เขานับเลิก ปีนี้ใช่ไหม ปีอะไร ถ้าจะนับแบบปีนักษัตรปีนี้ก็ยังปีฉลูอยู่ เดี๋ยว วันที่16วันที่16ก็จะเถลิงศก เถลิงศกนะ จริงๆแล้ววันที่15ก็น่าจะเถลิงได้แล้วแหละ แต่เขาไปขึ้น16ถามว่าทำไมอ่ะรอ ยังจัดห้องไม่เสร็จมั้ง ประมาณนี้พระอาทิตย์เข้าสู่ราศีเมษวันที่14เวลา 9:52 นาทีนะ แล้วก็12วินาทีที่ว่าเนี้ย เวลานับ ปีใหม่แบบ นับปีชวดฉลูขานเถาะเนี่ย ปีขานจะนับตั้งแต่วันที่14นะ แต่ว่าจริงๆเถลิงศกเถลิงนี่แปลว่า ขึ้นครอง แบบพระเจ้าแผ่นดินขึ้นครองบัลลังก์ขึ้นครองราชย์ ขึ้นครองเขายกให้แล้วแต่ยังไม่ได้ อะไรล่ะ แสดงอำนาจเต็มที่อย่างเงี้ยเมื่อขึ้นว่าราชการ เสร็จแล้ว พอนับวันเถลิงศกนี่ เมื่อขึ้นวันที่14ใช่ไหมเราก็ไปดู14วันพฤหัส วันของเรามีอะไรมั่งอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ใช่ไหม ไอ้ นาง อะไรอ่ะ นางสงกรานต์ นางสงกรานต์เนี่ย จริงๆแล้วก็เขาตั้งชื่อตามวัน ปีนี้วันที่14วันพฤหัสนะ วันพฤหัสก็มีนางสงกรานต์ชื่อ กิรินี นางกิรินีเทวี กล่าวว่าเป็นลูกสาวของพระพรหม กบิลพรหมประมาณเนี้ย การที่นางกิรินี บางคนเขาเรียกนางกาลกินีเลย <laughs> นางกาลกินี ขึ้นมาทีไรแล้วก็จะมีเรื่องไม่ค่อยดีประมาณเนี้ย คือวันพฤหัสนี้ทำไมเป็นต้องกาลกินี ธรรมดาพฤหัสนี้เกี่ยวกับพระเกี่ยวกับพวกสมณะชีพราหมณ์ เกี่ยวกับผู้ใหญ่ ผู้ที่มี ฐานะเป็นผู้ใหญ่เป็นที่เคารพบูชา เป็นครูบาอาจารย์เป็นแพทย์อะไรพวกนี้ การที่ ผู้ใหญ่ขึ้นครองราชย์นี่ ลองถาม พวกที่อายุมากๆดู พอเป็นผู้ใหญ่แล้วจะรู้สึกว่าเป็นไงบ้าง ผู้ใหญ่นี่จะปากมากประมาณเนี้ยนะ ใช่ไหมถามโยมนกเล็กดิ <laughs> รู้มาก พูดมากขี้บ่นขี้ ไอ้โดนจู้จี้จุกจิกตำหนิตีเตียน เพราะ เหตุนั้นแหละ พอผู้ใหญ่ขึ้นมา ขึ้นครองราชย์ สิ่งหนึ่งก็คือ เจ้ากี้เจ้าการแล้วก็เล็กๆน้อยๆก็ผิดติอยู่เรื่อยเลย ถูกตำหนิติเตียนถูกว่ากล่าวพวกผู้น้อยเลยอึดอัดลำบากใจ เข้าใจคำว่าผู้น้อยลำบากใจไหม ไอ้พวกที่จะทำอะไรเนี่ยนี่ก็ไม่ได้ไอ้นี่ก็ไม่ได้รู้ พูดแล้ว ไม่ได้หมดเลย ทำอะไรก็ผิดหมดเลย จะทำอะไรอะไรมันมักจะผิดตลอดเพราะฉะนั้น พวกผู้น้อยจะอึดอัดลำบากใจ ทีนี้ สิ่งที่มาตอน9 โมงพระอาทิตย์ขึ้นราศี เมษเวลา9 โมงกว่าเนี่ยนะ9 โมง 10 โมงตอนนี้กำลัง อะไรเขาเรียกอะไรนะแข็งแรงเพิ่งจะตื่นมาไงยังมีแรง ใช่ไหมก็ยืนมา วันพฤหัสนี้เขานับช้างเป็นวันเป็นประจำวัน พระ นาง อะไรนางกิริณีก็ทรงช้างมา แล้วมาไม่ธรรมดายืนมามันแข็งแรงไง ถ้าหลังจากเที่ยงไปแล้วก็จะนั่ง ถ้าเกิน6 โมงเย็นไปก็นอน อันนี้ยืนมา แข็งแรงดีในมือถือ มือขวาถือ อะไรนะ ขี่ช้างมันก็ต้อง ขอช้าง ขอช้าง เอาไว้สับช้าง แล้วก็มือซ้ายถือปืน ถือปืนนี้แสดงอำนาจ มีอำนาจสิทธิ์ขาดเยอะ ไอ้ที่ถือปืน ไอ้เนี่ยพวกทหารจะมีอำนาจ พวกทหารจะมีอำนาจ การต่อสู้อะไรจะรู้สึกว่าจะชนะเหมือนกับพระราชาชนช้างประมาณนี้แหละ จะชนะ เขาก็เลยบอกว่าพวก ทหารถ้าไปต่อสู้สงครามไงจะชนะเพราะฉะนั้นเราอย่า ไปสู้เพราะเราแพ้เราไม่ใช่ทหาร <laughs> อันนี้เป็นเรื่องวิธีคิดโบราณ เสร็จแล้ว เมื่อพระ ผู้ใหญ่ก็เป็นไงอะ จะเป็นเหตุให้ถูกอะไรอะถูกตำหนิติเตียนจากพระจากผู้ใหญ่ทั้งหลายเนี่ย แล้วผู้ใหญ่เป็นไง ไม่สบาย ใช่ไหมเพราะแก่แล้วอะก็ไม่สบาย ไม่สบายก็ทำไงอะ อะไรอะไรก็ไม่ถูกใจมักจะติเตียนคนอื่นแต่ตัวเองจะตาย แล้วพอแก่ๆมากแล้ว เขาเรียก ถ้าเป็นพระเขาเรียกพ้นนิสัยมุตตกะ <laughs> พ้นนิสัย มักจะไม่ค่อยถือศีลเท่าไหร่หรอกพระผู้ใหญ่ประมาณเนี้ยเพราะอะไร เขาเรียกพ้นนิสัยจะไปทำอะไรอ่ะเขาก็ยกให้ แก่แล้ว แก่แล้ว จะกินข้าวเย็น คือ พอเป็นผู้ใหญ่นี่กินข้าวเย็นป่ะ เคยดูแลหลวงปู่บุญ หลวงปู่บุญ ตื่นขึ้นมาก็เช้าทุกที นอนตื่นขึ้นมาทีไรเช้าทุกทีไม่รู้เป็นอะไรตื่นขึ้นมาเป็นเช้าอ่ะ นอนกลางวัน ตื่นขึ้นมาประมาณ บ่าย สามโมง บ่ายสามโมงเช้าและตั้งโต๊ะเตรียมกินเลย นะแล้วก็มีอะไรกินไป มันไม่รู้ไงโยมแม่ฉันก็เหมือนกัน ตื่นมาทีก็จะกินและหิวแล้วหิวแล้วเอาอะไรมาให้กูกินหน่อย อันนี้คือลักษณะของคนแก่คนเฒ่าคนชราเป็นผู้ใหญ่ แล้วพวกเราก็ เป็นไงอะถ้าทำนายแบบนี้ก็ให้ไปดูแลผู้ใหญ่ให้ดีๆท่านจะบ่นด่าว่ากล่าวอะไรก็อดทนอดทน เพราะอะไร เพราะเป็นปกติของผู้ใหญ่จะเป็นงี้แหละมักจะตำหนิติเตียน แล้วก็ เบียดเบียนผู้น้อย ใครที่เลี้ยงดู พ่อแม่ก็อดทนหน่อยเพราะว่า ท่านจะไม่รู้จะไปบ่นกับใครไงก็บ่นกับไอ้คนที่เลี้ยงดูนั่นแหละ นะไอ้คนอยู่อื่นๆอยู่ไกลๆไม่ได้โดนบ่นก็โหดีมากเลยไอ้คนที่เลี้ยงดูก็โอ้โหโดนด่ายาวเลย เนี่ยอันนี้เป็นเรื่องปกตินะ เสร็จแล้ว ในฤดูนี้ในปีนี้เพราะเหตุว่านางสงกรานต์เป็นนางกาลกินีใช่ไหม ฝนก็ตกตลอดปีนั่นแหละประมาณว่า เขาว่าตกตลอดปีทั้งหมด400 ห่าไปตกที่ไหนตอนไหนเยอะไปหมด ตกในทะเล <laughs> ตกในป่าหิมพานต์ ตกนอกฟ้า แล้วก็ที่เหลือเนี่ยมาตกในโลกมนุษย์แล้วเนี่ย40 ห่าแค่นั้นแหละ เหลือนิดเดียว ฝนตกตลอดปีนะแต่ตกไม่ได้น้ำเท่าไหร่น้ำแค่เท้าโคเขาว่าไงนะ จะทำนาทำอะไรเนี่ยข้อเท้า หลวงปู่แพ้วเคยพูดทิ้ง ปีนั้น สงกรานต์ทำนายว่าน้ำมากถึงท้องโค น้ำมากถึงท้องโคเลยนะ แต่ว่า โคมันนอน <laughs> โคมันนอนข้าวไม่มีจะกินปีนี้แย่ไว้ฝนไม่ค่อยตกว่าน้ำถึงท้องโค น่ากลัวอั้นมามากเลยโอ้โหน้ำท่วมประมาณเนี้ย ทั่วๆไปน้ำไม่ค่อยมี ปีนี้ตกทั้งปีแหละแต่น้ำไม่แค่ข้อเท้าโค ทำให้ทำนาไม่ค่อยได้ผลเท่าที่ควรน้ำน้อย นะทั่วๆไปน้ำก็พรมพอให้ยากขึ้นได้ประมาณเนี้ย บ้านเราก็ตกพอสมควรแต่ที่อื่นอาจจะตกเยอะบ้างก็ได้นะ เรื่องของวิถีพวก ข้าราชการก็ผู้น้อยก็อึดอัดใจหน่อย พวกผู้ใหญ่ก็ได้ดีประมาณเนี้ยบ่นว่าไป ข้าราชการทั้งหลาย เป็นอะไรอ่ะ ไม่ค่อยตั้งอยู่ในธรรมมันไม่ค่อยทรงธรรม ไม่ตั้งอยู่ในธรรมก็จะคดโกงกันเอาเรื่องพอสมควร ส่วน โรคภัยไข้เจ็บมีมากด้วยนะโรคภัยไข้เจ็บคน ทั่วๆไปก็จะตายกันเยอะ เขาบอกว่าตายเยอะนี้น่ากลัวมันเข้ากับโควิดพอดี ก็น่าจะเป็นไปได้ แต่ว่า ปีนี้ ที่ตรวจพระติดกันไปหลายรูปเนี่ย สิ่งที่ปรากฏก็คือไม่เห็นได้ทำอะไรเลย อยู่กับวัดเฉยๆกินไอ้ยาฟ้าทลายโจร แค่นั้นแหละ ฉันก็เลยบอกเพิ่มถ้ามันเจ็บคอก็เอาฟ้าทลายโจร เป็นผงอะไปบดแล้วก็ใส่ขวดแบบขวดโอวัลตินเปล่าๆล้างสะอาดดีแล้วก็เขย่าเขย่าเขย่า ให้เป็นละออง ให้เป็นละอองลอยๆปิดฝานะเขย่าอะพอเป็นละอองลอยๆเปิดฝาแล้วก็ ดมเข้าไป สูดหายใจเข้าไปให้ขี้ละอองมันไปติดในโพรงจมูก แล้วก็ หายใจทางปากอะ สูดเข้าไปให้มันติดในคออะ มันจะไปฆ่าเชื้อที่มันติดอยู่ตามคอได้ดีขึ้นประมาณนั้น ถ้ามันได้งี้ก็ดีถ้าไม่งั้นก็ต้มน้ำอุ่นๆก็กลั้วคอ ได้แต่ในจมูกจะทำไงก็บีบเข้าจมูกไปเลยก็ได้ ประมาณนั้น ทีนี้เรื่องของ วันเขาเรียกก็มีวันอธิบดีธงชัยอะไรพวกเนี้ย วันอธิบดีวันธงชัยวันอะไรล่ะ อุบาทโลกาวินาศ4 วันเนี่ยวันพุธ เป็นธงชัย วันอังคาร เป็นอธิบดี แล้วก็เป็นอุบาทด้วย มันมีช่วงเวลา แล้วก็มีวัน พฤหัสเป็นวันโลกาวินาศ ประมาณนี้แหละโยมก็ คิดพิจารณาเอา พวกพระ พฤหัสใช่ไหมพฤหัส ก็เป็นพวกพระพวกคนแก่นะพวกครูบาอาจารย์หมอ พวกนี้เขาจะให้โทษ ก็อย่าไปกวนใจมาก <laughs> อย่าไปกวนใจมาก <laughs> แล้วก็ไม่ค่อยสบายใช่ไหมเพราะแก่นะ ก็ ระวังระวังไว้หน่อยเดี๋ยวเผื่อเขาตาย ประมาณนี้ เรื่อง โรคภัยไข้เจ็บ พวกที่รู้สึกร่างกาย ว่าแก่ชราก็ระวังระวัง นะ หา อะไรมาเตรียมเพื่อป้องกันอย่าให้ รีบร้อนตายไป ใช่ไหม <laughs> ประมาณนี้ ก็ขอให้ทุกคนที่มานะมางาน วันสงกรานต์วันปีใหม่แบบไทย สงกรานต์ก็ขึ้นปีใหม่แบบนั้นแหละแบบนักษัตร ก็ขอให้ทุกคนที่ได้ปีใหม่ได้อะไรก็ใหม่ๆตามไปด้วย อะไรที่มันดีๆเอานั่นแหละดี นะไอ้ที่ไม่ดีก็อย่าไปเอา นะให้มันเป็นตุดนะตุดนี่ก็แปลว่าขาดเนี่ยตุดกุดเนี่ยขาดให้มันหมดไปกับปีเก่านั่นแหละนะอะไรที่มันไม่ดีไม่ดีให้หมดไปอะไรที่เราถือว่าไม่ดีไม่ดีเราก็ทิ้งไปซะ ก็จะได้ พบแต่สิ่งดีๆ เราจะได้ละสิ่งที่ไม่ดีไปได้สิ่งที่ประเสริฐในชีวิต ก็ขอให้ทุกท่านมีอะไรที่คิดปรารถนาอื่นๆที่เป็นไปในวิสัยสามารถ กับทั้งเป็นสิ่งที่ดีงามในชีวิตก็ขอให้ประสบ กับสิ่งนั้นๆจงทุกประการเทอญ เจริญพร